แอสโซนิก
จะเกี่ยวข้องกับแอสโซนิกสารหนูทั้งนั้นเห็นไหม พวกเนี้ยในพระแท้ต้องมีครับ เนี่ยนั่นไอ้เหรียญที่มันมาขายกันหลายสิบล้านหลวงพ่อฉุย2465คุณลองเอาไปต่อค่าโลหะ ไหมมันจะได้กี่ตัว
เพราะปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เอาสารหนูเข้าไปในการผลิตพระแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ย เขาห้ามนำเข้าด้วย
ห้ามนำเข้า
ห้ามเข้าประเทศมานานแล้ว นั้นพวกนี้จะมีในรูปหล่อโบราณเช่นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
อืม
นะรูปหล่อ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม และหลวงพ่อไปวัดกำแพง เนี่ยจะเจอพวกสารหนูเพราะคิดว่าการหล่อโลหะสมัยก่อนนะยากนะเพราะความร้อนเนี่ยเขาจะใช้ฟืนเป็นเครื่องหลอมละลาย นั้นการที่ใส่แอสโซนิกสารหนูเพื่อให้โลหะละลายได้ดีและโลหะเป็นเงางามเนี่ยตัวเนี้ย เป็นสมัยช่างทองร้านทองจะรู้ดีนะจะใช้สารพวกเนี้ยแต่นี้เขาห้ามนำเข้ามานานละ
อืม ค่ะ
ซึ่ง
ก็ถือว่าเป็นตัวยืนยันพระในยุคนั้นได้เหมือนกันนะคะ
ใช่เป็นพระแท้ถึงกล้ารับรองได้ ถึงบอกไอ้เหรียญหลวงพ่อฉุยที่เสียงขายกันคุยว่าหลายสิบล้านคุณลงไปตรวจค่าโลหะ2465โรงงานอยู่ที่ไหนผมไม่รู้แต่ไอ้หล่อโบราณนี่ส่วนใหญ่เขาจะหล่อกันภายในวัด ที่มีฝีมือช่างฝีมือสมัยก่อนพวกเนี้ย
อืมค่ะ